กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะ ผู้ใดติดตามมาตั้งแต่ตอนเช้าๆ นัดก็ได้มีโอกาสไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์เนาะครับเนาะ นัดก็ได้บักโตนมา นัดก็ว่าสิมาแกงใส่ไก่สู่พี่สู่น้องให้ได้กินกันเนาะครับเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ นัดทำบักโตนเป็นชิ้นพอดีคำ ฟักไก่เรียบร้อย ตำเครื่องตำข้าวเรียบร้อย ใส่พริกจินดากับหอมแดงใส่นำกันเนาะครับเนาะ เราก็นำเนื้อไก่มาลวนใส่กับเครื่องที่เฮาตำเนาะครับ ใส่ตะไคร้ไปจักหน่อยเพื่อความหอม หอมด้วยใบมะกรูด พันนะ หลังจากนั้นพอลวนเข้ากันเรียบร้อย น้ำก้นครกเฮานี่แหละครับเนาะ มันนัวดี เพิ่นว่า ต่อเนื่องไปเลย ตามด้วยปลาร้าเนาะครับผม ปลาร้า ช.วันดีเนาะครับเนาะ ปลาร้าใส่แกงปลาสร้อย แถวตลาดไทมีขายเยอะแยะพะนะ นัวนัวนะ ใส่ปลาร้านี่นัว เฮ็ดแกงนี่ เฮ็ดอ่อมนี่แซ่บแซ่บ อ่ะ เว้าหลายใหญ่ห่าง บ่แม่นโฆษณาเขาเด้อพี่น้องเด้อ เอาบักโตนที่เฮาเฮ็ดชิ้นพอดีคำนี่ครับ ลงใส่หม้อเลยครับ บาดนี้เนาะ ต้มไว้รอบักโตนสุกเนาะครับ รอบักโตนสุก นำผงชูรสน้ำปลาใส่จักหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายกับผักอีตู่บ้านเฮานี่ครับ ใส่หลายแฮ่งใส่หลายแฮ่งหอม หอมแปดบ้านเข้ากันดีคัก หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับแกงบักโตนดอนตูน ตาแซ่บบ่ครับ